ขอสั้นๆไม่เกิน5นาทีความเครียดนะฮะความเครียดถ้าตามหลักจิตวิทยาแล้วมันคือ
อ่าโอเค อืม ครับ
สภาวะ
อืม
ที่เราไม่สามารถควบคุมได้
อ่าฮะ
และมันก็จะส่งผลต่อร่างกายเรา
โอ้ยเราควบคุมมันไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ เราควบคุมไม่ได้
อ่า
มันก็เหมือนความรักเหมือนกันนะ
อ๋อ
อันไหน
ทำไมอยู่ดีมาเข้าทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยงเฉย โยงเฉยเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนกลับมา
ทำไม แปะ
ควบคุมไม่ได้แล้วก็มีผลกับร่างกายเรา
อ๋อ
อ่าโอเค
อ๋อโอเคอ่ะเออก็ใกล้เคียงใกล้เคียงเอาว่าต่อ
โอเค ไปต่อไม่ถูกเลย
เออตอบไม่ถูกเจอเข้าความรักไปตอบไม่ถูกเลย
โอเค ถ้างั้นถ้าพูดอย่างที่พี่บอกไปเนาะ
อ่ะฮะ
ความเครียดคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ครับ อืม
ถามว่าควบคุมอะไรไม่ได้เช่น
อ่าฮะ
ความเครียดบางทีอาจจะเกิดจากงานก็ได้
อ่า
งานเยอะเกินไปงานโหลดเกินไป
ครับ อืม
อ่ะใกล้ตัวน้องๆหน่อยเช่น
อ่า
เราจะสอบและอ่านไม่ทัน
อ่า เออ
จะสอบ5บทอ่านไป2บท
เออทำไงดีนี่เออเครียดละเครียดเครียด
ทำไงดีเริ่มเครียดแล้ว หรือว่าเป็นอีกความคิดอาจจะเกิดมาจากความคิดของเราก็ได้
อืม ครับ
เช่นเฮ้ยทำไมเราไม่เก่ง
อ่าฮะ
เฮ้ยเราจะสอบได้คะแนนดีหรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยทำไมเราเขาจะรักเราหรือเปล่า
เออ
ก็เป็นความเครียดที่เกิดมาจากตัวเราเองที่เราคิดเอง
เออ โอ้นี่เราสร้างความเครียด
ใช่โอเคอย่างที่พี่บอกไปเนาะมันก็จะเป็นจากการที่ความเครียดเนี่ยอาจจะมาจากที่เราสร้างเองเหมือนที่พี่ยกตัวอย่างไป
อืม ครับ ครับ
ความเครียดจากสถานการณ์สิ่งที่เราเผชิญอยู่
อ่าฮะ
กำลังจะสอบกำลังทำงานกำลังจะสอบเข้าม
ครับ เออเออเออ
.4 ม.5 อะไรก็ว่าไป
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นความเครียดจากความสัมพันธ์
ครับ
เช่นเราไม่ถูกกับเพื่อน
เออ
เฮ้ยไม่เริ่มเครียดแล้วเพื่อนจะชอบเราหรือเปล่าหรือว่าเครียดกับพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่พูดแล้วทำไมมันไม่เข้าหูเลย
เออเออ เออ เออ เออไม่เข้าใจกันเลยอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ ซึ่งความเครียดพวกเนี้ยครับมันก็ส่งผลต่อตัวเรา
ครับ อ่าฮะ
ให้บางทีเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนอยู่เฉย
เออ เออ
บางทีเราก็เศร้าบางทีก็แบบ
เออ
อยากจะไปทำในนู่นทำนี่
รู้ เออ รู้สึกไม่เป็นตัวเอง
ถูกต้อง
มันรู้สึกแบบสวิงไปสวิงมาอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงวนกลับมาความเครียดยังไม่ถึงไหนเลย
ถูกต้อง โอเค
อ่ะสรุปความเครียดมันยังไงอ่ะต่อพี่ฮอน
สุดท้ายเลยอย่างที่บอกนะครับง่ายๆ
สุดท้ายเหรอนั่นจบัสั้นๆสั้นๆอีกแล้วอ่ะ
ส้นๆง่ายๆ ความเครียดคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อ่าโอเค
ซึ่งมันเกิดมาจากที่อย่างที่พี่บอกไปเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราจะวิธีการต่อมาคือเราจะรับมือกับมันยังไงดีกว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าว่า
อ่า ครับ
เราจะมารู้จักแล้วก็รับมือกับมันนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องและควรทำ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าโอเค
เนาะ